นักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูอรัญญาจะมาชวนนักเรียนทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์กันค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าอุปกรณ์ที่คุณครูถืออยู่อะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ คือถ้วยคัพมาม่านะคะ ซึ่งเราทานมาม่าเสร็จแล้ว ถ้วยนี้เราก็นำไปล้างทำความสะอาดแล้วนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้วัสดุอุปกรณ์นะคะ ไม่ยากเลยค่ะนักเรียน ก็คือกระดาษฟอยล์นะคะ กระดาษฟอยล์เมื่อแกะกล่องออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้วยคัพมาม่านะคะ ถ้วยคัพมาม่า แล้วก็เตรียมกรรไกรไว้ด้วย เผื่อจะต้องใช้ประโยชน์นะคะ ที่สำคัญก็คือคัตเตอร์ค่ะ แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะ เรื่องของการใช้งานนะคะ อาจจะเป็นอันตรายได้ แล้วก็คุณครูเพิ่มเติม ถ้าอยากให้ถ้วยของนักเรียนเนี่ยมีรูปทรงที่สวยงาม ก็อาจจะใช้กาวลาเท็กซ์มาเป็นส่วนที่จะเชื่อมติดกับกระดาษฟอยล์ก็ได้นะคะ วิธีทำง่ายๆเลยค่ะ ก็คือก่อนอื่นพอเราล้างทำความสะอาดถ้วยคัพมาม่าเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะนำถ้วยเนี่ยมาตัด มาตัดโดยใช้คัตเตอร์นะคะ เป็นตัวตัด ตัดออกมา ตัดฝาออกมาข้างหนึ่งนะคะ พอตัดฝาออกมาข้างหนึ่งเสร็จแล้วก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนต้องการจะทำเป็นถ้วยกระทะใบใหญ่ก็ใช้ ใช้ถ้วยมาม่าที่กว้างขึ้นมานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วลำดับต่อไปง่ายมากเลยค่ะนักเรียน นักเรียนก็นำกระดาษฟอยล์นะคะ มาฉีกนะคะ ที่คุณครูบอกว่านำกรรไกรมาเนี่ยบางคนอาจจะไม่ถนัดฉีกก็คือนำมาตัดเลยก็ได้ลูก แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เราไม่ต้องตัดเราใช้การฉีกได้เลยนะคะ อ่ะเราก็จะฉีกพอประมาณที่จะให้หุ้ม เตาตัวนี้ได้นะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะค่อยๆเล็มตรงนี้ก่อน ก็คือจะค่อยๆทำขอบก่อนนะคะ พอทำขอบเสร็จแล้วเราก็จะ ยึดกาว เพื่อให้กระดาษเนี่ยแน่นนะคะ นักเรียนอาจจะมีวิธีง่ายที่สุด มันจะมีสองวิธี นักเรียนจะทากาวกับกระดาษก่อนก็ได้ แล้วก็ไปแปะกับนักเรียนจะทา กาวลงไปในนี้เลย แล้วก็เอากระดาษฟอยล์ไปแปะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่เราสามารถพลิกแพลงได้นะคะ วิทยาศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ดัดแปลงได้ทุกเวลาตามความ ตามไอเดียของนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราทาก่อนเราก็หุ้มลงไปมันก็จะสะดวกขึ้นไวขึ้นด้วย นะคะ ก็จะทำแบบนี้ไป อ่ะ ถ้าหมดแล้วก็เอาแผ่นใหม่มานะคะแล้วก็ถ้วยนักเรียนก็จะมีความสวยงาม เพราะว่าเนื่องจากว่าเนื้อเนื้อกระดาษมันติดแน่นกับ กับตัว ตัวถ้วยตัวแก้วใช่ไหมคะอ่ะก็จะประมาณนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ไอ้สุดก็ตัดก่อนก็ได้ โครงงานสิ่งประดิษฐ์นี้นะคะ โครงงานสิ่งประดิษฐ์นี้เนี่ยก็คือชื่อเรื่องจะได้มาจากความสนใจนะคะ นักเรียนสนใจที่จะตั้งชื่อเรื่องให้สอดคล้องกับปัญหา ตอนนี้ปัญหาของนักเรียนเนี่ย นักเรียนคิดว่านักเรียนจะเจอปัญหาอะไรกับ กับถ้วยใบนี้อ่าคุณครูคิดว่าอาจจะมองไปถึงเรื่องของการนำวัสดุที่ใช้แล้วมารีไซเคิลใหม่ก็ได้ใช่ไหมคะ หรือนักเรียนอาจจะมองไปที่เรื่องของการ ความคิดสร้างสรรค์ อาจจะตั้งชื่อให้มันสอดคล้องกับการใช้งานก็ได้นะคะ ก็จะเริ่มเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ทีนี้ตรงไหนที่มันยังไม่เนียนไม่เก็บไม่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาซ่อมแซมได้นะคะ นักเรียนคะโครงงานสิ่งประดิษฐ์นะคะ สิ่งสำคัญเลย อย่าลืม ทำแล้วต้องได้ประโยชน์นะคะทำแล้วต้องได้ประโยชน์ เราจะไม่คิดในสิ่งที่มันทำแล้วไม่เกิดประโยชน์มาทำเป็นโครงงาน เพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์นะคะเขาจะคิดสิ่งที่ ยังไม่มีใครคิดค้นขึ้น แล้วก็มาดัดแปลงเพิ่มเติม ทำออกมาเพื่อประโยชน์การใช้งานนะคะ นักเรียนค่ะอย่าลืมนะกระดาษฟอยล์มันจะมีสองด้านนะลูกด้านที่เป็นมันกับด้านที่ด้านที่เป็นมันๆก็คือเลื่อมๆด้านที่ด้านก็คือจะสีที่ด้านๆแบบนี้นะคะเราจะเอาด้านที่เป็นเป็นวาวๆเนี่ยออกด้านนอกนะคะแล้วก็จะเอาด้านที่เป็นด้านเข้าด้านใน อ่าทีนี้มีบางคนบอกว่าคุณครูขาแล้วจะเกิดอันตรายไหมถ้ากรณีเราจะเอาหมู เอาหมูมาทำหมูย่างจริงๆกับกระดาษฟอยล์ นักเรียนคิดว่าอันตรายไหมลูก อ่ากระดาษพวกนี้นักเรียนเคยเห็นไหมคะว่า เขาไปใช้อะไรอะลูก ถูกต้องเลยเขาไปทำที่ห่อปลาไงลูกใช่ไหมคะเขาไปทำที่ห่อปลาเผาอืมปลาเผาปลาเผาผักอย่างเงี้ยแล้วก็ มันก็จะมีปลาอยู่ข้างในมีผักด้วยใช่ไหมคะลูกเพราะฉะนั้นไม่อันตรายนะคะเพราะว่ามันเป็นวัสดุที่ใช้ในการห่ออาหารเนาะอืม เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเก็บความเรียบร้อยนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวพอรูปทรงเสร็จปุ๊บ นักเรียนก็จะเห็นภาพสำเร็จนะคะในรูปที่ครูส่งมาพร้อม เพราะฉะนั้น โครงงานนักเรียนได้ชื่อหรือยังคะ ถ้ายังไม่ได้เดี๋ยววันนี้เราจะมาตั้งชื่อโครงงานกันนะคะว่าโครงงานนี้จะตั้งชื่อโครงงานอะไรเป็นโครงงานสิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์ตามภาพที่คุณครูจะนำให้นักเรียนดูนะคะ อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวสัปดาห์นี้นะคะคุณครูจะให้การบ้านนักเรียนโดยการทำหมูกระทะที่ทดลองจริงจากกระทะใบนี้ของนักเรียนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปผลการทดลองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวนี้เราลงมือทำพร้อมๆคุณครูกันเลยนะคะเด็กๆโอเคค่ะ